ผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามบ่ายครับผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวสวนดาวเรือง ดาวเรืองของใครตามผมมาครับ <laughs> เจอแล้วครับวันนี้สามคนใครเป็นเจ้าของสวนครับคนนี้ใช่ไหม
ครับอ่า
พี่ช่วยแนะนำชื่อเกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ่าวันนี้ อ่าผมชื่อสนอครับ
ตะหนอที่นี่ที่ไหนครับ
อ่า ที่นี่ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
ครับผมแล้วอันนี้คุณพี่ได้มีโอกาสได้รู้จักกับโสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ ใครเป็นคนแนะนำจะโสมแดงครับ
คนอุไรครับ
สวัสดีค่
อ๋อคุณอุไร
อ่า
ะ
ครับผมแล้วอันนี้อ่าดาวเรืองตรงเนี้ยมันกี่เดือนแล้วครับ
อันนี้สิบเจ็ดวันครับ
อ่านี่กี่วันนะ
สิบเจ็ดวันครับ
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรลองดูครับนี่ดาวเรืองฉีดโสมแดงสิบเจ็ดวันเป็นไงครับงามไหมครับ ครับผมแล้วอันนี้อ่าคุณสิบเจ็ดวันเนี่ยอันนี้อ่าคุณพี่สนอ ฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งแล้วครับ
สุกสมแดงไปสองครั้ง
สองครั้งแล้วอัตราการฉีด
สองครั้ง ก็ ห้าซีซี
ห้าซีซี
นี่ห้าซีซีสองเที่ยวเลย
สองเที่ยวเลย
สองเที่ยวเลย
โอ้ห้าสิบโสมแดงบวกอะมิโนได้ไหม
ครับผม
โอ้ตามหลักมันต้องถ้าเป็นตัวนี้มันต้องสิบถึงยี่สิบซีซีนะอันนี้คุณสนอ
ตัว ต้องเริ่มเริ่มก่อน
อ่าอันนี้เริ่มห้าซีซีดูครับ อ่าสังเกตดูครับนี่ อ่าคุณพี่สนอใส่แค่ห้าซีซีครับแต่มันงามอย่างเงี้ยครับ โอ้สุดยอดไหมครับโสมแดงเราแล้วอันนี้ถ้าเป็นไปได้นะเดี๋ยวคุณพี่สนอก็เพิ่มสักเนี่ยมันเริ่มเริ่มโตแล้วสิบซีซีเลยนะ
ต้องก็ค่อยๆขยับไป
ครับอ่าสิบซีซีพอมันเป็นดอกก็ยี่สิบซีซีนะแล้วอันนี้อ่าคุณพี่สนอฉีดแล้วมันมีความประทับใจไงเนี่ยคุณพี่ช่วยพาดูได้ไหมครับว่ามันแตกแขนงยังไง
ได้ได้ได้
ลองแนะนำให้เกษตรกรได้มั่นใจเลยครับอาเกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองเนื้อปืนพวกนี้ตามมาครับอ่าคุณพี่สนอช่วยดูครับว่ามันมันแตกแขนงยังไงมันดียังไงครับ
มันแตกหลายแขนงแตกเยอะ
ครับผม
และราก รากอะรากจะออกมาเยอะ
โอ้โหอะไรนะ
อ่าแล้วใบเนี่ยดูใบมันจะใบเพลไม่เหมือนใบละเอียด
ครับผม
ใบมันจะใหญ่
ครับแล้ว
ต้นใหญ่
โอ้โหแล้วก่อนหน้านี้ที่คุณพี่สนอปลูกเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไหมครับ
มันไม่เป็นแบบนี้คือว่าไงอ่ะ
มันเป็นลักษณะ
ต้นสูงต่ำนู่นมั่งนี่มั่งอันนี้เป็นเหมือนต้นเดียวกันเลยนะเนี่ย
<laughs> ดูกล้องกล้องกล้องซูมดูครับ
อ่ะ เหมือนต้นเดียวกันเลยเนี่ย
นอนครับมันเหมือนต้นเดียวคุณพี่สนอบอกมันเหมือนต้นเดียวไปเลยครับอืมครับ
แล้วทุก ทุกร่องเหมือนต้นเดียวกันหมดเสมอเป๊ะ
อ๋อมันมันโอ้โหเสมอเป๊ะ
อืม
ครับผมโอ้โหชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองหรือปลูกพืชทุกชนิด คุณพี่สนอบอก <laughs> มันเหมือนดาวเรืองต้นเดียวกันเลยเสมอเป๊ะไหม
เสมอเป๊ะ
ก่อนหน้านี้ที่ใช้ไอ้ตัวอื่นนี้มันไม่เป็นแบบนี้
มัน สูงสูงต่ำต่ำมันไม่สมไม่สมบูรณ์อ่ะ
ครับผม
แต่อันนี้มันสมบูรณ์เท่ากันหมดเลย
ครับ
แล้วใบเนี่ยโอ้โห ไม่เคยเห็นอ่ะ ไม่เคยเห็น
<laughs> โอ้
ใบเพลเพลเพล
โห คุณพี่สนอบอกไม่เคยเห็นครับเขาเรียกอะไรนะใบเพะอะ
ใบเพลเพลเนี่ยใบมันจะใหญ่
โอ้โหเป็นไงครับ เกษตรกรอันนี้คือคุณพี่สนอบอกว่าใบเพะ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 นี่มันคืออะไรครับ
คือความงามอ่ะความงาม
มันงาม อ๋อใบเพะเพะ
อันนั้นมันจะเป็นใบละเอียดคล้ายๆใบผักชีกันน่ะตอนที่มันได้ใช้นะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้โอ้โหเราดูใบเนี่ย
ใบงามปุ๊บอย่างนี้ถ้าดอกออกมาคุณพี่สนอว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมดอก
งามปึ๊ด เดี๋ยวอีก อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
มามาดูใหม่
ครับผม
อืม จะ
โอ้ชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรอีกประมาณเดือนหนึ่ง ครับผมก็
จะเป็นดอกดาวเรืองหรือจะเป็นทานตะวันใหญ่ครับ
<laughs> ผมไม่ได้พูดเองนะครับอ่าคุณพี่สนอคือคนเราที่นักเกษตรกรที่ใช้แล้วมันเกิดมาจากความประทับใจก็พูดมาจากใจครับอันนี้ดูดาวเรืองสิบเจ็ดวัน แต่ลักษณะอันนี้มันน่าจะเดือนหนึ่งครับนะเนาะ
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
เนี่ยมันสิบเจ็ดวันแต่มันมันแตกกระแหนงแตกยอดแตกช่อแตกอะไรดีมากครับครับผมก็ชัดเจนนะครับพี่น้องเกษตรกร ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอนะครับผมขอบมูลข้อมูลดีๆจากคุณพี่สนอครับผมและขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิต โสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยเกษตรกร ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตและตรงนี้ยังช่วยปรับสภาพดินฟื้นฟูดินทำให้พืชเจริญเติบโตไวออกผลดกออกผลดีถ้าเป็นดาวเรืองดอกจะโตดอกจะสวยเหี่ยวยากครับครับผมใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้ เยี่ยมเยี่ยม